ฝรั่งแก่ปลดเกษียณเลือกที่จะไปอยู่เมืองไทย คุณควรดีใจเพราะเขาหอบเงินเข้าเมืองไทยมากมายขนาดไหน หอบเงิน นะ ซื้อบ้านซื้อช่องซื้อที่ซื้อทางให้กับเราได้ คุณคือผู้โชคดี หลังจากนั้นคุณจะรักษาความโชคดีของคุณไว้ได้ยังไง มันอยู่ที่ตัวคุณ ไหน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มาพูดคุยกันต่อเลย Ep สอง นะคะ จากการคิดลบเนาะจากทางเมืองไทยนะคะ มีเพจหนึ่งที่ สร้างขึ้นมาเมาส์มอยจากมุมไม่เห็นด้วย มันก็ไม่ผิดไม่ถูกนะคะ ไม่มีผิดมีถูกเนาะ เพราะคุณไม่ได้เข้าใจสิ่งที่ คนที่เขาเลือกผัวฝรั่งเพราะอะไรหรือยังไง คุณไม่ได้รู้ตรงนั้นนะคะ ชีวิตคุณดีดีอ่ะ เออ ไม่ได้เจอในสิ่งที่เราเป็นนะคะ ในมุมมองเขาเขียนว่า เดี๋ยวนี้ฝรั่งแก่เนาะ อ่าเกษียณแล้วมาอยู่เมืองไทยเป็นหมื่นๆคนโหดีมากเป็นล้านๆค่ะพี่น้องค่ะรู้จริงไม่แค่หมื่นนะคะพี่น้องค่ะเป็นล้านๆภูเก็ตเชียงใหม่เพชรบุรีฝรั่งแก่อ้วนหัวล้านปากเหม็นเดินเกียร์ก็และหาหมอนวดหญิงสาวอืมวาวลูกอ่ามาบำบัดบางคนได้งานเป็นอ่าแต่งงานมีเมียเป็นเมียเยอะใน YouTube เพียบฟัง YouTube ปล่อยคลิปกันทุกทุกสามวันพนะโหหมายความว่าคุณก็ไม่ได้นิ่งเลย บอกว่าไม่สนใจแต่ว่ารู้ทั้งหมดนะคะ นี่เลยต้องย้อนมองนะคะ เรื่องตัวเองไม่รู้ รู้เรื่องคนอื่นชาวบ้านไปทั้งหมดนะคะ ขอบคุณเนาะ อันนี้ก็ มาเล่าสู่กันฟังนะคะ ในมุมมองเนาะจาก เอฟ ซี ทางเมืองไทยเมียฝรั่งในเมืองไทยในความรู้สึกแย่ที่เจอนะคะ ก็ ใครจะไปรู้ชีวิตที่เขาดิ้นรนและเลือกเขาต้องรับผิดชอบปัญหาของเขามากขนาดไหนนะ บางคนอาจจะโชคดีนะคะ ไม่ต้องรับผิดชอบอะไรแต่คือหวังสบายหวังมีอนาคตนะคะ ถ้าฝรั่งเลือกเราก็ถือว่าโชคดีแล้วนี่นะอ่าอย่าลืมนะคะ การที่สาวๆเด็กๆเลือกฝรั่งแก่หรือฝรั่งเลือกสาวคนไทยเด็กๆเนี่ยอย่ามองแค่บำบัดเพียงอย่างเดียวพี่น้องคะไม่ว่าไทยฝรั่งไอ้เรื่องบำบัดหรือว่าไอ้เรื่องแบบนี้มันมีกันทุกคนแหละเนาะอ่าแต่ให้มองว่าคนแก่หวังมีคนไทยเพื่อดูแลเออบางทีอาจจะไม่มีเรื่องนั้นเลยด้วยซ้ำนะเพื่อดูแลปฏิบัติเพราะเขามีเงินซื้อความสุขให้กับตัวเอง อ่าแล้วจงภูมิใจในเรื่องนี้เลยนะบอกคนไทยทุกท่านเลยนะคะเอาจริงในมุมมองของ ฝรั่งเกษียณแล้วเลือกประเทศไทยมากกว่าประเทศอื่นเนี่ยคือประเทศไทยเราโชคดีมากๆเชื่อไหมว่า บ้านพักคนชราที่หัวหิน อ่าคนเบลเยียมนะคะแม้กระทั่งที่ภูเก็ตคนเบลเยียมคนแก่เนี่ย เขาเอาพ่อแม่เศรษฐีนะคะคนรวยเอาพ่อแม่ไปอยู่บ้านพักคนชราด้วยซ้ำที่เมืองไทยเพราะหนึ่ง ค่าใช้จ่ายถูกลงนะในเมืองไทยเปรียบเทียบที่นี่เนาะเพราะบ้านพักคนชราที่นี่ก็จ่ายเช่นกันแต่แพงมากนะคะบางคนนะแต่ว่ามันก็จะเป็นการสมัครใจจากพ่อแม่ของเขาด้วยนะคะเขาก็จะไปไว้ที่นู่นอันนี้คือข้อมูลที่ยายจ๋ารู้จักคนใกล้ตัวเลยหลายคนนะคะเนาะมาเล่าสู่กันฟังจงมองในมุมใหม่นะคะพี่น้องคะมองในมุมว่า ฝรั่งหอบเงินเข้าเมืองไทยได้ช่วยเหลือคนที่ตกยากคนที่ไม่มีโอกาสนะ ที่จะหารายได้หรือหาอะไรได้เนี่ย ไม่ได้โชคดีอย่างชีวิตคุณที่คุณมาพูดเล่นพูดดูถูกพูดเหยียดหยามผู้หญิงไทยผู้หญิงบาร์ผู้หญิงทำงานเนี่ยนะคะจงนึกถึงเสียว่า คนที่กล้าเข้าไปทำงานบาร์หรืออ่าเขาเรียกว่าช็อกโกแลตขายตัวนั่นคืองานอย่างหนึ่งที่เขาได้เงิน เขาแลกด้วยเงิน ไม่ได้ทะเลาะวิวาทแบบในข่าวเมืองไทยที่ว่าฟรีๆลักตาบอดเออจนให้ฆ่ากันแกงกันนะน่าอายมากกว่าพี่น้องคะเอาจริงนี่คือความคิดของยายจ๋านะคะพี่ตกขออภัยเนาะเอาจริงอ่าเกียรติศักดิ์ศรีนอนคืนนึงเขาได้เงินเท่าไหร่ดีกว่าฟรีๆไหมอะถ้าจะเลวๆมันต้องมีคุณค่าบ้ามันต้องได้เงินและให้ช่วยเหลือครอบครัวพี่น้องคะ ที่คุณคิดและดูถูกเหยียดหยามเขานะคะคุณไม่รู้หรอกเขาอาจจะรับผิดชอบลูกตาบอดแม่พิการเออเจ็บป่วยโรคร้ายที่เขาต้องใช้จ่ายเงินแล้วต้องเลือก ไปในทางนั้น และคุณไม่รู้หรอกว่าชีวิตกว่าจะได้ผัวมาแต่ละคนเนี่ยนะคะบางคนต้องเจอหนักหนาแค่ไหนถ้าไม่โชคดีไปปั๊บเจอคนเดียวเลยนะคะสำหรับตัวยายจ๋าเนี่ยบอกตัวเองว่าโชคดีเพราะอืมมีเจ้ที่หาสามีให้นะคะอ่าเนาะก็อยู่ด้วยกันมาจนถึงปัจจุบันนะคะนั่นคือสิ่งหนึ่งบางคนแต่งงานมาแล้วมาอยู่ที่นี่โชคร้ายเข้ากันไม่ได้หลายเรื่องราวที่เจอกันต้องเลิกลามีลูกมีเต้าลำบากที่นี่มีใครรู้บ้าง เออคุณประจานคุณพิพากษ์วิจารณ์เมียฝรั่ง น่าอายเออต้องบำบัดฝรั่งเป็นขี้ข้าฝรั่ง ชีวิตจริงถ้าอยู่เมืองไทยคนไม่มีความรู้การทำงานหาเงินวันนึงได้เท่าไหร่ นะคะยายจ๋าเมื่อก่อนทำงานโรงงานสามกะอืม นะสู้เดินดิ้นรนแทบตายมีแต่หนี้กับหนี้หนี้พ่อหนี้แม่หนี้ทุกสิ่งทุกอย่าง อ่าแต่พอเราได้ผัวฝรั่งถึงแม้จะไม่ร่ำรวยมาที่นี่ทำงานเราก็ได้รับผิดชอบใช้จ่ายช่วยเหลือครอบครัวอย่าลืมนะคะยายจ๋าขอหยิบยกพูดได้เต็มปากเลยว่า เมียฝรั่งทุกคนเนี่ย นะช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องครอบครัวมาเป็นที่ต้นเป็นหลักยิ่งกว่าตัวเอง นะ ส่วนมากเลยนะที่ยายจ๋ารู้จักแล้วอยู่ตรงนี้ ขึ้นหลังช้างแล้วหลังเสือแล้วเป็นเมียฝรั่งแล้วเจอคำดูถูกแล้วช็อกกะลีก็เป็นมาแล้ว โดนสารพัดนะคะถอยหลังไม่ได้ไม่ว่าจะเจ็บหรือช้ำขนาดไหนมันก็ต้องสู้ต่อไป เออ นี่คือความจริงที่อยากบอกทุกคนว่าก่อนคุณจะดูถูกใครเอาความสนุกหรือว่าความเจ็บปวดปวดของคนอื่นไประบายกันใน เฟซในกลุ่มเนาะมันก็เป็นสิทธิ์ของคุณนะคะไม่ผิดเนาะยายจ๋าก็ขอพูดในส่วนความรู้สึกหรือขอขอโต้ในมุมหัวอกเมียฝรั่งไม่ว่าอยู่ไทยหรืออยู่ที่นี่นะคะอยู่ต่างแดนเนาะมาเป็นกำลังใจนะคะถึงทุกๆคนจริงๆแล้วเราก็ไม่แคร์หรอก แต่ก็ขอบคุณคอนเทนต์นี้นะคะที่เอามาให้ได้เล่าให้ได้พูดให้ได้ระบายในความรู้สึกที่เราเป็นเนาะผู้หญิงที่เดินเนี่ยความอ่าเดินสายฝอเนี่ยบอกเลยว่าทุกคนมีความเจ็บปวดมาแล้วส่วนมากนะคะส่วนมากเลยอืมเจอสารพัดมาแล้วนะคะกับชีวิตมันไม่สมหวังคุณเข้าใจไหมอะคำว่าไม่สมหวังอะเออไม่เคยได้รับอะ อ่าจากเมื่อก่อนอะอยู่กับสามีไทยบางคนเนี่ยหลายคนเลยผ่านหนึ่งสองสามพ่อของลูกเลี้ยงมา ไม่เคยได้รับเหมือนกับฝรั่งแก่ที่ยื่นเข้าไปช่วยเหลือ โดยที่ไม่ใช่ปัญหาของเขาเลยแรก ก็คือดูแลเขาให้ความสุขเขาปฏิบัติเขาถ้ามองจริงๆถ้าเราคิดว่าเราแลก เลือกก็เหมือนทำงานนะคะแต่ถ้าเราโชคดีวันดีคืนดีเขารักเรามากเขายกให้เราหมดบุญวาสนาบุญลมทับอีก ไม่มีอะไรได้มาฟรี อืมยิ่งคนที่เลือกสามีแก่เนี่ยบอกเลยว่าเขาต้องรับผิดชอบสูงมากหนึ่งอารมณ์นะคะสองความเจ็บป่วยของเขาเราต้องดูแลเพราะเราได้เงิน ในส่วนที่เขาให้เรามาเพื่อที่จะ บำรุงบำเรอครอบครัวของตัวเองนะคะสามเนาะความอดทนนะอ่าต้องรองรับเขาเนี่ยมันหนักขนาดไหนคุณจะมีความอดทนนั้นมากเท่ากับเมียฝรั่ง อ่าที่เจอสามีอารมณ์แรงๆไหมนะคะอารมณ์แรงไม่ใช่อารมณ์ทางเพศพี่น้องขาแก่แล้ว อย่าคิดเพียงแค่อย่างเดียว ไม่ใช่อารมณ์ทางเพศไอ้พวกเนี้ยนะ เออแก่ขนาดนั้นเกษียณแล้วมันจะไปถึงไหนเอออารมณ์คืออาจจะเป็นอารมณ์ป่วยอารมณ์หงุดหงิดอารมณ์ที่เราต้องดูแลนะคะในมุมนี้ทำไมคุณคิดไปถึงแค่มุมเดียว นะทำไมคุณคิดไปถึงแค่มุมเดียวนะคะชีวิตมันต้องเลือกอะ แต่นะคะตกท้ายเนาะยายจ๋าขอบอกทุกๆคนเลยนะคะถ้าใครเห็นคลิปนี้ขอฝากแชร์เป็นกำลังใจเมียฝรั่งไม่ว่าอยู่ไทยอยู่ที่นี่ถ้าใครเห็นด้วยกับความคิดของยายจ๋าเข้ามาเติมเต็มนะคะเข้ามาเติมพลังเข้ามาโต้ตอบ ในมุมที่เราเป็นนะอย่าได้แคร์จริงๆแล้วมันไม่ใช่ เรื่องที่เรามาต้องทุกข์ใจนะคะไม่ใช่แต่ขอบคุณที่มีแนวคิดนี้นะคะคุณคิดลบก็จงคิดลบออกไปถ้าคุณมีความสุขนะคะพวกเราไปไกลกว่านี้แล้วอืมมาไกลจนถึงวันนี้แล้วไม่เอาคำคิดลบของคุณมาทำให้ปวดใจแน่นอนเพราะชีวิตวันนี้ที่เราเลือกนะ ที่เราเลือกนะถึงแม้จะไม่ perfect หรือ ดีเลิศโชคดีนะแต่ ชีวิตเมียฝรั่งทุกคนนะคะ ดีกว่าเมื่อก่อน นะมากมายเอาจริงนะถึงแม้จะล้มลุกคลุกคลานย้อนมองไปหาที่ครอบครัวทำอะไรได้มากมายกว่าเมื่อก่อน ได้ให้พ่อแม่ให้ดูแลพี่น้องอืมได้ทำหลายสิ่งหลายอย่างได้ดูแลพ่อแม่อย่างเจ็บป่วยด้วยเงินที่เราได้จากฝรั่งนะคะพี่น้องคะจงภูมิใจในตัวนี้นะจงภูมิใจถึงแม้วันนี้ยังเจ็บปวดอยู่อย่าเอาคำดูถูกแย่ๆของคนอื่นมาทำให้เรารู้สึกหมดแรงหมดพลัง ชีวิตเราเลือกแล้วนะคะเขาก็เช่นกันเลือกแล้วที่จะตำหนิ อ่าคนตำหนินะคะหนีไม่พ้นเนาะชีวิตหนีไม่พ้นการดูถูกหนีไม่พ้นคำตำหนิหนีไม่พ้นกับทุกเรื่องราวเพราะฉะนั้นเราจงเก็บแต่สิ่งดีๆที่มีประโยชน์แก่ตัวเราเท่านั้นนะคะอันไหนเป็นขยะเตะทิ้งไปพี่น้องคะชีวิตเราดิ้นรนเพื่อตัวเองทุกคนสู้เพื่อตัวเองมีใครบ้างลุกขึ้นมารับผิดชอบการที่พูดดีหางานทำอ่าขอโทษขออภัยนะคะปริญญาบ้านเราเงินเดือนหมื่นกว่า อีแจ๋วทำงานล้างส้วมที่นี่เงินเดือนตกค่อนแสน นะคะอันนี้คือคำเปรียบเทียบเนาะคำเปรียบเทียบเล่าสู่กันฟังถึงแม้เราได้ผัวจนแต่ถ้าเราดิ้นรนที่จะมาทำงานมันก็จะมีพลังอีกอย่างหนึ่งแต่ถ้าเราเลือกที่จะอยู่เมืองไทยมีส่วนที่เราได้ดีกว่าชีวิตเมื่อก่อนอันนั้นก็คือหัวใจที่เราเลือกแล้ว จงภูมิใจในตัวเองนะคะอย่าได้เก็บขยะจากคำพูดหรือปากคนอื่นมาทำให้เราทุกข์ใจนะคะพี่น้องคะขอบคุณคอมเมนต์นี้ขอบคุณคอนเทนต์นี้ที่ส่งมาให้ยายจ๋าเนาะจาก เอฟ ซี ที่เมืองไทยนะคะขอบคุณมากๆเนาะ be strong นะคะเราต้องเข้มแข็งเราต้องแข็งแกร่งทุกอย่างเราผ่านพ้นมาได้จนถึงวันนี้แล้วนะคะสู้ต่อไปทำต่อไปในเมื่อเราเลือกสายฝอแล้วพี่น้องคะนะเราเลือกแล้วเราเปลี่ยนจากแนวไทยมาหาสายฝอแล้วเราก็ต้องสู้ต่อไปไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับเราไม่ว่าความทุกข์ความยากความลำบากที่คนอื่นไม่ยอมรับอืมไม่รู้ในจริงคิดไปแต่เรื่องแย่ๆนะคะเออมีแต่เรื่องในมุ้งเรื่องแต่ว่าเป็นทาสเป็นนั่นเป็นนี่อย่าได้แคร์เรารู้อยู่แก่ใจ จงมีความสุขในทุกๆวันนะคะใครเลือกที่จะอยู่เมืองไทยได้ยายจ๋าบอกเลยว่าโชคดีอืมมีคน หอบเงิน นะ ซื้อบ้านซื้อช่องซื้อที่ซื้อทางให้กับเราได้ คุณคือผู้โชคดีในขั้นต้น หลังจากนั้นคุณจะรักษาความโชคดีของคุณไว้ได้ยังไง มันอยู่ที่ตัวคุณ ไม่ได้อยู่ที่คำพูดหรือปากของใครนะคะ พี่น้องคะ คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ทำงานก่อนพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ